ข้าวหอมมะลิไทยตาวรรณภพ ใครเอามาวางไว้ที่นี่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำอะไรกินแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะไปนะคะจะไปไหนล่ะไม่ได้ไปไหนไปเข้าครัวค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มาเข้าครัวกับไอวี่นะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ ก็หาทานยากเนาะแบบส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แถวนี้ก็จะมีแบบข้าวมันไก่ซะเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไอวี่ก็จะใช้ข้าวหอมมะลิไทยนะคะ แบบว่าเติมวิตามินนะคะ B1 B2 B3 ไอรอนนะคะ เป็นวิตามินมากกว่า 4 เท่าเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ข้าวตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า ใช้กรรมวิธีในการทำให้ข้าวสะอาดที่สุดโดยใช้น้ำ RO ในการขัดข้าวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้าวตัวนี้นะคะจะ ไม่ต้องซาวนะคะ ใช้ได้เลยจ้ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวกับไอวี่นะคะ ทุกคน ไปเลยจ้ะ ไปเลย เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นข้าว วรรณภพนะคะ ทุกคน เป็นข้าวผสมวิตามินนะคะ ข้าวหอมมะลิไทยเติมวิตามินนะคะ B1 B2 B3 ไอรอนก็คือ ธาตุเหล็กนะคะ ทุกคนมาค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง หมักไก่ก่อนนะคะ ด้วย ผงหมักไก่นะคะ ผงทำข้าวหมกไก่นั่นเองนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวมาทำข้าวหมกไก่ไก่วี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ เนื้อไก่เราก็จะใช้เป็นเนื้อน่อง แล้วก็ตรงสะโพกนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สัก4ชิ้นนะคะ ทุกคน ก็นำหม้อข้าวมานะคะ เพราะว่าเราจะ หมักไก่นะคะ ในหม้อข้าวนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ผงทำข้าวหมกไก่ลงไปนะคะ ทุกคน มี2ซองนะคะ ในนี้นะคะ เราก็ใส่ให้ครบ2ซองเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือเราเนี่ยนะคะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็หมักไก่ไว้นะคะ ประมาณ15นาทีนะคะ ทุกคน ทำไมเราถึงใช้หม้อหุงข้าวคะ ก็หมักในหม้อหุงข้าวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ นำข้าวของเรานะคะ มาหุงในหม้อนี้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนภาชนะนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้นะคะ15นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวมาหุงข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ข้าวนี่ค่ะ วรรณภพนะคะหุงได้เลยนะคะไม่ต้องซาวนะคะทุกคน ประมาณ30ไม่ใช่ประมาณ300กรัมนะคะ เทไปได้เลย เทไปแล้วนะคะประมาณ300กรัม หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้มือของเรานี่นะคะคลุกผสมข้าวกับไก่นะคะ ให้ทั่วนะคะ ข้าวของเขานี่นะคะก็สะอาดนะคะหุงได้ไม่ต้องซาวเลยนะคะเพราะว่า เขาใช้กระบวนการกรรมวิธีนะคะทำให้ข้าวขาวสะอาดนะคะสุกนะคะใสนะคะโดยใช้น้ำ RO นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็น้ำใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆน้ำใส่เพื่อหุงข้าวนะคะก็กะเอานะคะประมาณปกติไอวี่ก็จะหุงข้าวใช้ประมาณ1ข้อครึ่งนะคะ โอเคนะคะแล้วเราไปหุงข้าวกันค่ะ แล้วเราก็มากดหุงนะคะปกตินะคะเป็นหุงข้าวปกตินะคะ เดี๋ยวก็รอข้าวสุกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเจียวหอมนะคะหอมแดงกันนะคะเดี๋ยวเราหั่นหอมกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหอมเจียวอ่ะเขาก็มีขายนะคะที่เจียวสำเร็จแล้วตามตลาดนะคะแต่ว่าเราอยากจะเจียวเองนะคะเพื่อว่าจะได้ของใหม่ๆเลยนะคะทุกคน ก็ ปอกหอมไม่เสร็จแล้วก็ซอยไปเรื่อยๆนะคะหอมนะคะกระทะตั้งไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ
เราก็มาเจียว
ไฟอย่าแรงนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะข้าวหมกไก่นะคะต้องมีนะคะหอมเจียวนะคะทุกคน เจียวนี่ไฟอ่อนๆนะคะอย่าแรงนะคะเดี๋ยวหอมจะไหม้นะคะเจียวหอมนะคะ หอมแดงหอมแดงหอมหอม เจียวให้เหลืองเลยนะคะเหลืองกรอบ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ เอามาใส่จานนะคะพักไว้จ้า เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันนะคะทุกคนเราก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะเดี๋ยวเราจะใช้แค่ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็จะมีผักชีนะคะสัก2ต้นเนาะ แล้วพริกนะคะวันนี้ไอวี่ต้องขออนุญาตนะคะใช้พริกแดงจินดานะคะเพราะว่าเราไปตลาดนะคะเราไม่เจอพริกสีเขียวเลยนะคะก็จะขอเป็นพริกแดงนะคะประมาณ10เม็ดนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะกระเทียมจีนนะคะทุกคน แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะต้อง เคี่ยวน้ำตาลทรายนะคะกับน้ำส้มสายชูก่อนค่ะ ตอนนี้พอละลายเข้ากันดีนะคะเราก็ดับไฟแล้วนะคะ เราก็ใส่ พริกนะคะ ใบมิ้นท์หรือว่าใบสะระแหน่นะคะแล้วก็ กระเทียมนะคะใส่ลงไปเลย เราไปปั่นกันนะคะทุกคน ผักชีเอวี่ก็จะใช้ทั้งต้นเลยนะคะรากเลิกอะไรก็ใส่เข้าไปหมด จากนั้นนะคะเราก็ตามด้วยน้ำที่เราเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะทุกคน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ยน่าทานเลยนะคะทุกคน ข้าวสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ผลงานนะคะ ข้าวหมกไก่นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องนำน่องไก่ออกก่อนนะคะ แล้วเรามาดูข้าวกันนะคะ นี่นะคะ เม็ดข้าวนะคะนี่นุ่มสวยเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันจ้า นี่นะคะข้าวหมกไก่ของไอวี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานไหมล่ะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวหมกไก่ หอมหน้าตาน่ารับประทานเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาทานกับไอวี่นะคะทุกคน ข้าวผสมวิตามิน อร่อยรสนะคะ กับน้ำจิ้ม เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะจ๊ะง่ายๆเลยจ้ะถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า